กูแก้วสี่ทิศ ที่จริงแล้ว ปีพ.ศ. 2543 อาตมาเขาไปนั่งกรรมฐานในตรงนั้น ก็พอดี นิมิต เห็นพระสงฆ์ สามรูป ท่านเดินทางมาจากด้านทิศใต้ของกู แล้วก็ ท่านมาถึงท่านมาขออยู่ ด้วย ว่าขออยู่ด้วย อาตมาก็เลยบอกท่านว่านิมนต์อยู่ เหตุที่ทำให้อาตมาตกใจก็คือท่านไม่เดินลงไป ข้างล่างท่านเหาะลงไปทั้งสามรูป พระทั้งสามรูปท่านมีสัพพันธรังสีมีแสงออกข้างๆของท่านทั้งสามรูป พอท่านเหาะลงไปอาตมา ก็ตื่นจากจำวัดเพราะว่าหลังจากประกอบศาสนกิจแล้วจำวัดก็นิมิตหรือฝันนั่น ก็เลยลุกออกจากโกฏแล้วไปส่องดูก็ไม่มีอะไร จากนั้นพอ อาตมาไปนั่งอยู่คืนนึง แล้วก็กลับมาที่วัด เพราะก็ไม่ได้เข้าไปที่นั้นอีกเลย จนปีพ.ศ. 2536 เดือนประมาณเดือนธันวา ก็ มีกิจจะต้องเข้าไปตรงนั้นก็เลยไป ก็ เลยเดินไปดูที่กู่ใหม่ ก็เลยไม่คิดถึงความฝันที่ฝัน หรือว่านิมิต ก็เรามีความรู้สึก อยากจะบูรณะ ไว้ให้ลูกหลานได้ดู เพราะว่ากู่ นี้มันมีมาตั้งนานแล้วไม่มีใครรู้ว่ามี ใครมาสร้างแต่มันทับถมหมดแล้ว ในปี 2546 ก็เลยพาญาติโยมไปขุด พอขุดไปก็เจอวัตถุดำๆก็ไม่รู้ว่าอะไร ก็เก็บขึ้นมาไว้เก็บขึ้นมาขุดอยู่ 4-5 วัน ขุดเสร็จก็เก็บขึ้นมาไว้ที่วัด ขณะที่ขุดนั้นก็ มีเหตุต่างๆหลายอย่าง ที่ ไม่เคยพบ จึงบอกญาติโยมไม่ให้เขาเอากลับไปที่วัดให้เอามาไว้ที่วัด จากนั้นก็มีเกจิอาจารย์พวกต่างๆที่เขาศึกษาด้านนี้ฝรั่งมาเขาก็ว่าเป็นลาวาภูเขาไฟ บางคนเขาก็ว่าเป็นอุกกาบาตฝรั่งเขามาเที่ยวเขามาดู อาตมาก็เลย ก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ศึกษาด้านนี้แล้วก็ไม่ได้ไปหาอะไรที่นั่น เพียงแต่อยากจะบูรณะไว้เฉยๆ
ค่ะและขณะนี้วาก็ได้มายืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่เก็บวัตถุมงคลที่ขุดได้จากกู่แก้วสี่ทิศนะคะ แล้ววาก็ได้มายืนอยู่กับท่านพระครูสุวิมลธรรมรังสีเจ้าอาวาสวัดบ้านว่านนะคะ เจ้าคณะตำบลว่านคำนั่นเองค่ะมนมัสการค่ะหลวงพ่อคะ
เจริญพร
ค่ะ คืออยากทราบว่า อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ที่จริงแล้วอาตมา ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ค่ะ
ขุดได้จากกูแก้วสี่ทิศเป็นกูแรกที่ขุด ซึ่งเอาไปที่กรมศิลป์ เขาก็ไม่ให้คำตอบว่าเป็นอะไรนะ จะว่าลาวาภูเขาไฟก็ไม่ใช่
อืม
จะว่าอุกกาบาตก็ไม่ใช่เพียงแต่เขาพูดว่า
ค่ะ เหมือนก้อนแร่
ทางภา คอีสานเขาจะเอาไปทำวัตถุมงคล
ค่ะ
อาตมาก็เลยเรียกว่าก้อนแร่ เพื่อความสบายใจในบางส่วน
<laughs> ค่ะค่ะแล้วที่เป็นเห็นเป็นเส้นๆกลมๆ
ที่เป็นเส้นๆนี้อยู่ห่างไม่อยู่ที่กู่อยู่ห่างจากกู่ประมาณ250 เมตรอยู่ในที่นาพอดีเด็กเขาไปขุดหนูเขาไปเจอ
อืม ค่ะ
แล้วเขาไปไว้ที่บ้านพอดี เขา เจ้าที่เขาไปตามเขาก็เลยเอามาถวายวัด
ค่ะแล้วก้อนที่เห็นเนี่ยค่ะ
เหมือนกันอันเดียว
เหมือนกันอยู่ที่เดียวกัน
อยู่ในหม้อที่เดียวกัน
ค่ะแล้วที่อยู่ในพานนี้ล่ะคะ
นี่อยู่นิพพานนี้เป็นกู่ที่สองที
ที่เราขุดพบ่
ขุดขึ้นมา
ค่ะ
อาตมาเข้าใจว่าเป็น หอกหรือว่าเป็นวัตถุประจำตำแหน่งของผู้ที่เสียชีวิตเพราะว่าที่กู่นี้เจออัฐิหม้อกระดูกมีกระดูกอยู่ด้วย
อืม
อันนี้เป็นกู่ที่สองที่ขุด
ก็เลยมาเก็บไว้นี่แล้วก็ตรงนี้ก็คืออยู่ที่เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ก็อยู่เทียบกันอัฐิอยู่ในหม้อนี้
หม้ออัฐิ อืม ค่ะแล้วส่วนในตู้ข้างล่างนี่คืออะไรบ้างคะเนี่ย
ส่วนในตู้นี้เป็นของกู่ที่สาม
ค่ะ
อาตมาเข้าใจว่าเป็นเครื่องประดับของกู่เพราะว่าดูแล้วเหมือนกับหอยที่เขามาทุบเหมือนปูนแล้วเขาทำเป็นรูปปั้น
ค่ะ
แล้วจะมีรูป ที่ดูแต่ไม่สมบูรณ์จะมีรูปแม่ธรณีแต่ศีรษะไม่มีแล้วก็รูปพุทธไม่มีแล้วมีรูป
ที่เห็นนี่นะคะ
ศีรษะท่านก็ไม่มีแล้วก็ลายประดับมีลายประดับข้าง
ค่ะ
ข้างๆของกูที่เขาประดับไว้
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นหอยเข้าใจว่าเป็นหอยที่เขามาบดทำเป็นรูปต่างๆข้างล่าง
เพราะว่าคนสมัยก่อนนี่เขาจะใช้หอย
เข้าใจอันนี้คาดการณ์
ที่สร้าง ค่ะ แล้วก้อนหินที่ชั้นที่สาม
ก้อนข้างล่างนี้ เพราะว่าตรงอันนี้อยู่ที่กูใหญ่นั่นแหละ
ค่ะ
อยู่ที่พบ ก้อนดำๆเนี่ยที่เรียกว่าแร่
ค่ะ
คนสมัยนั้นเขาก็หลอมเหมือนกันไม่รู้เขาหลอมอะไรเพราะว่า ไม่เห็นของที่หลอมสมบูรณ์เห็น ก็เป็นเศษ
อ๋อสันนิษฐานว่าเหมือนเป็นเบ้าหลอม
หนักๆและสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเบ้าหลอมเพราะว่ามีเศษที่ไหลอยู่ตามอันนี้ที่เป็นกลมๆเนี่ยเป็นเหมือนเบ้าหลอมต่างๆเพราะว่ามีเศษไหลลงไปอยู่ของวัตถุ
ค่ะ ค่ะ และส่วนตู้ต่อไป
ส่วนตู้ต่อไปที่เป็นของญาติโยมเขามาถวายเขาเห็นว่าเอาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนดูของเขาที่เขามีเขาเอามาจากถิ่นต่างๆโยมเขามาถวาย
ไว้เป็น วิทยาทานแก่คนที่มาชม
วิทยาทานให้นักศึกษาได้ดูให้คนที่มาศึกษาได้ ส่วนที่กลมๆที่ทางกรมศิลป์เขาถวายมาเขาว่าดาวตกที่มันไหม้ไม่หมด เขาถวายช่วงที่นำวัตถุจากกูไปให้เขาดูเขาถวายมา
เรียกชื่อว่าเป็นมณีหยาดฟ้า
เขาว่ามณีหยาดฟ้าหรือดาวตกที่ไหม้ไม่หมด
อ๋อ จาก
แล้วก็ ที่ข้างล่างนี่ก็ นี่เป็นลาวาภูเขาไฟ
ค่ะ
ที่เขาถวายมาฉะนั้นมันก็ไม่เหมือนกับของที่ขึ้นจากกู ไม่เหมือนกัน
อ๋อคือตู้นี้คือเป็นผู้ที่นำมาถวาย
ช่วงจะเป็นที่สาม ผู้นำมาถวาย
ให้ผู้ที่มาชมได้ชมกัน
ให้ ใช่
ค่ะ ค่ะแล้วก็อยากขอฝากไว้นะคะว่าใครที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยแห่งนี้นะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้ชมกันอย่างมากมายเลยล่ะแล้วสำหรับผู้ที่เข้ามาชม กู่แก้วสี่ทิศแห่งนี้นะคะก็ ช่วยกันอนุรักษ์สมบัติของชาติไว้นะคะใครที่มาเที่ยวก็อย่าไปแตะต้องหรือว่าหยิบจับสิ่งของออกจากกู่แก้วนะคะค่ะและสำหรับวันนี้วาแล้วก็ท่านพระครูพร้อมด้วยรายการ TOPTV ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะส่วนวันต่อไปวาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ